ผู้ดังดังหยังจั่งซี้ พระดังดังปึ๊บ มันสิเกิดความยึดมั่นในตัวเพิ่น ยึดมั่นว่าเพิ่นนี่คือต้องเป็นทุกอย่าง เพิ่นนี่ต้องเป็นนี่นั่นนี่นี่ คือ มันคือความยึดมั่นอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าเคยเว้าไว้ แม้แต่ธรรมะที่เราพูดก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แม้แต่ตัวพระพุทธเจ้าเราก็บ่สามารถยึดมั่นกับเพิ่นได้ เห็นบ่คนที่ เอ่อ แนมแต่หน้าพระพุทธเจ้า โอ้ นี่เพิ่นงามแรงว่ะ โอ้ เพิ่น บ่มีผู้ใดงามเท่าเพิ่น เพิ่นยังด่า บ่ให้ยึดมั่นในตัวเพิ่น หน้าตาเพิ่น มันคือการถอนออก เราต้องถอนออกให้ได้ เอาความคิดนี้ปึ๊บออกมา เป็นตัวเราเองให้ได้ เราบ่ต้องเอาตัวเราไปเป็นคนอื่น หรือเปรียบเทียบกับคนอื่น เอาคนอื่นมาใส่ตัวเรา หรือเราต้องว่ายกย่อง ยกตัวนี้คนนี้ออกมา เรายกย่องคนนี้ แต่ว่าเราต้องมาเบิ่งเจ้าของนำ เราต้องเห็นเจ้าของ ที่เพิ่นสอนเพิ่นเว้ามานี่ เพิ่นเว้าสอนให้เบิ่งเจ้าของ ให้เห็นเจ้าของ ให้ละความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของ มันมีแต่เจ้าของน่ะเฮ็ดได้ เพิ่นบ่สามารถช่วยเราได้ถ้าเราบ่เฮ็ด เราเป็นแค่ผู้บอก
โอเค จบ
ความยึดมั่นนี่มัน มันดูเล็กน้อยเดะ ในสะ ในนี่มัน มันดูแบบ คือเราบ่ได้คิดหยังมาก เราแค่ว่าเอาตัวนี้ออกมาปึ๊บ ใส่ตัวนี้เป็นตัวนี้ แล้วเราก็ไหลไปตามตัวนี้ ปล่อยให้มันเป็น เพราะว่ามันเป็นปกติที่มันสิเป็น แต่ที่จริงมันมันสิลึก มันสิ มันสิหยั่งรากเข้าไป คือต้นไม้ ต้นไม้นี่มันงอกออกมานี่เราสิเห็นเป็นเม็ดน้อยน้อยอยู่ตอนแรกแรก แต่ว่ารากของมันนี่ไหล มันสิใหญ่ รากนี่มันสิใหญ่กว่าต้นไม้ พอต้นไม้ใหญ่ขึ้นปึ๊บ รากมันสิใหญ่ตามต้นไม้ที่มันสิงอกยาวไปอีกเรื่อยเรื่อยเรื่อย รากมันสิหลายกว่าต้นไม้ ยาวกว่าต้นไม้
คือความยึดมั่น
แม่น มันโผล่ออกมาให้เราเห็นน่ะแค่นิดเดียวนะ ตัว เอ่อ อิหยังเขาเอิ้น
รากแก้ว
บ่แม่นมันเป็นอันนั้นมันขึ้นมาน่ะแหม
รากฝอย
ต้นไม้เลยน่ะ มันสิเป็นต้นน้อยน้อยก่อนน่ะแหม
ต้นงอกมัน
เออ มันสิโผล่ออกมาให้เราเห็นส่ำนั้น แต่ข้างล่างนี่มันหลายล่ะ มันค่อยค่อยงอกออกหลาย แตกหน่อออก ดูดซับน้ำ ดูดซับอิหยัง ความยึดมั่นมันหยั่งรากจั่งซั้น เราบ่รู้ตัวดอก มันหยั่งยามใด
แล้วสิถอนออกเป็นจั่งใดบัดนี้
เดี๋ยวฟังก่อน มันคือแต่ ไปเรื่อยเรื่อยนี่มันยึดมั่นมันบ่รู้ตัวดอก มันเป็นอิหยังยามใด ยึดมั่นว่าเจ้าของเป็นอิหยังจั่งใด บ่รู้เลย จนกว่ามันสิมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันสิเกิดให้มันถล่มทลายออกมา มันสิถล่มออกให้เห็น โอ้ นี่ ขุด ขุดดินออกมาเห็น อ๋อ โอ้ นี่ โอ้ มันเป็นจั่งซี้ อย่างเช่นเหตุการณ์เรื่องของความตาย การพลัดพราก ความทุกข์ พวกนี้ล่ะสิเป็นตัวที่เฮ็ดให้มันเห็นอีหลี มันสิมีอารมณ์แต่ละอย่าง ความสุข ความทุกข์ เฉยเฉย โกรธ เกลียด เคียดแค้น มีความสุขหลายหลาย หยังโน่นนี่นั่นพวกนี้ มันสิเฮ็ดให้เราเห็นขึ้นมาความยึดมั่น ยึดมั่นในความสุข ยึดมั่นในความทุกข์ ยึดมั่นในความโกรธเกลียด เวลามันโกรธมันเกลียดขึ้นมานี่ มันสิบ่หยุดเดะ มันสิอันนี้ต่อ มันสิพยายามปรุงให้มันโกรธเกลียดต่อไป มันสิ ทำปฏิกิริยาอยู่ในนี้ เราสิบ่ได้บังคับให้มันหายไป เราสิเป็นไปตามมัน สนองมันน่ะ สิพยายามสนองมัน คือมันเชื่อมโยงกันเบิดเลยเดะ ทุกอย่างมันดูเป็นนามธรรม แต่เราก็เห็นเป็นรูปธรรมได้
แล้วบัดนี้คันสิถอนความยึดมั่นนี่เป็นจั่งใดปล่อยวางคำว่าปล่อยวางออก มันต้องวางจั่งใด
เราเบิ่งมันก่อน หาสาเหตุของมัน ต้องเอาความจริงมาให้ได้ ความจริงของมัน เฮ็ดให้มันสั่นออก ความจริงนี่มันมักสั่นพวกนี้ได้ เพราะว่ามันบ่ยอมรับความจริง
อืม อ่าสมสมสมมุติความโกรธนี่ มันสิไปเอาความจริงแบบใดมามาปราบมัน
ความจริงที่ว่ามันบ่มีหยังเลย เรานี่เป็นคนโง่ ว่าเรา เขาเฮ็ดมาใส่จั่งซี้ปึ๊บ เราโกรธ เป็นหยังเราคือต้องโกรธ มันสิมีอาการนู่นนี่นั่นขึ้นมา ว่าสิเป็นหน้าตาแบบโกรธเกรี้ยว อ่าร่างกายสิเป็นปฏิกิริยาจั่งใดจั่งนั้นนี่นะ
อืม
มันสิรู้สึกละอายขึ้นมา โอ้ เจ้าของคือเฮ็ดเป็นจั่งซี้วะ มันแก้ได้หลายแบบ แต่แบบอีหลีนี่คือให้เบิ่งมัน เบิ่งมันสิมีความรู้สึกจั่งใดขึ้นมาอีก เบิ่งมันจั่งซั้นจนเห็นมัน เบิ่งให้เห็นเลย
เบิ่งให้เห็นความโกรธของเจ้าของ
แม่น มันสิกลายเป็นความตลกแทน ความร้อนความหยังต่างต่างมันคือเป็นจั่งซี้น้อ เป็นหยังมันคือต้องโกรธ มันคือต้องเคียดแค้น นั่งเบิ่ง มันโง่อีหลี บ่ซั้นก็พิจารณาหยัง หยังเจ้าของก็ได้อะ <coughs> วิธีแก้มันมีหลายแบบ แต่ก็สิใช้วิธีแก้จั่งใดก็บ่รู้แหล้วของป๋าเป็นจั่งใดอะความโกรธป๋า เวลาโกรธมันเป็นจั่งใด
มันก็ร้อนขึ้นมาแหละ วือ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 
เบิ่งความร้อนเบิ่ง เบิ่งมันวือวือออกมา
ส่วนใหญ่มันจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เวลามันไปกระทำปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็มาคิดได้โอ้มันนี่ก็ทุกข์เจ้าของอีก ทั้งโกรธทั้งทำแล้วก็ทั้งทุกข์ มาทุกข์ภายหลัง แบบที่เนี่ยที่เขาเรียกว่า อารมณ์ชั่ววูบ
เออ นั่นล่ะ
เออเฮ็ดไปแล้วจะมาคิดได้ในก้นโอ้
คือหลายหลายอย่างนี่ ความโกรธนี่มันสิ มันสิบังตาคือกันเดะ ลางเทื่อนะ ยามแต่ก่อนนี่เวลามันโกรธขึ้นมา โกรธมันสิ โอ้ย ถ้าเราบังคับให้เจ้าของอยู่ซื่อซื่อได้ พอเหตุการณ์นี้ผ่านไปปึ๊บเราสิเห็นว่า ถ้าเราความโกรธของเราเกิดขึ้นในตอนนั้นแล้วไปกระทำจั่งซั้นปึ๊บ ผลที่ตามมามันสิเป็นอีกแบบหนึ่ง มันสิแตกต่างจากที่เราอยู่ตอนนี้ เราตอนนี้สิกลายเป็นเหมือนคนที่แนมเห็นเหตุการณ์ว่าถ้ามันตอนนี้เกิดขึ้นนี่มันสิเป็นจั่งใด บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่เป็นคนเบิ่งเหตุการณ์น่ะ ว่าเราสิเห็นคนนั้นน่ะโกรธขึ้นมา คนนั้นไปเฮ็ดในสิ่งที่เราต้องการสิเฮ็ด แล้วคนนั้นก็เฮ็ดสำเร็จ แล้วผลที่ตามมาของคนนั้นก็สิเป็นจั่งซี้ เราก็สินั่งอยู่จั่งซี้แต่เราบ่ได้เป็น บ่แม่นคนเฮ็ด เราเคยคิดว่าสิเฮ็ดจั่งซั้น
อืม
เรากลายเป็นคนเบิ่งแทน โอ้ นี่ถ้าเฮ็ดผลลัพธ์มันสิเป็นจั่งซี้นี่เอง มันสิ โอ้ เจ้าของนี่โชคดีอีหลีว่ะที่บ่ได้เฮ็ดจั่งซั้น
และสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยนะมันหลงอะเนาะหลงในความโกรธ
ความหลง
มันตัวร้ายเด้
ลองนั่งซื่อซื่อเบิ่ง การนั่งซื่อซื่อนี่มันยากกว่าการยืนขึ้นย่างไปแล้วก็ไปทุบสิ่งของ ไปต่อยนู่นนี่นั่น ไปเฮ็ดให้เจ้าของไฟไหม้บ่ นั่งอยู่ซื่อซื่อ
บางทีก็ว่าอารมณ์มันพาไป การคนสินั่งซื่อๆนี่ มันเป็นคนที่มีสติหลาย ควบคุมเจ้าของได้นี่ เก่ง
อารมณ์นี่มันเป็นตัวเราบ่ มันไปยึดมั่นกับอารมณ์
นั่นแหละ
อารมณ์มันพาไป ก็คือไปยึดมั่นกับอารมณ์
เวลามันขึ้นวึบฮึบฮึบฮึบนี่มันสิขาดสติ เอาซะบ่เอาซะบ่เอาซะบ่นะปุ๊บไปแล้วบัดนี้
วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดคือการนั่งซื่อซื่ออะ ส่ำนั้น นั่งเบิ่งมันสิโกรธเครียดเครียดร้อนขนาดใด เออ หม้องนี้มันสิไหม้บ่ ดินที่เราอยู่นี่มันสิเป็นสีดำบ่ ไฟนี่มันสิลุกออกมาจากตัวเราบ่ เอ้า เบิ่ง มันสิแค้นขนาดใด เอ้า เบิ่ง